สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 1 สิงหาคม 2566 เนาะพี่น้อง ฝนตกทั้งคืนเนาะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าพา FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมต่องวดพี่น้อง ปู่ 578 เนาะครับ งวดที่ผ่านมา 3553 เนาะครับเนาะ ครับชุดบนเนาะครับเนาะแตกสนั่นพี่น้อง เนาะครับผมวิ่ง 3 เนาะครับเนาะ ครับมาหอดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะปู่จะให้ต่องวดเลยบอครับผมเอาเข้าไปหาปู่เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันพี่น้อง ครับ ตกตั้งแต่มื้อวานท่านผู้ชมครับแล้วก็ตกทั้งคืนเนาะครับเนาะอันนี้ก็ยังปล่อยๆยังไม่หยุดเลย นะครับก็เดินทางมาหาปู่ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรเจริญพร
อ้าวครับท่านผู้ชมทำบุญน้ำปูพี่น้องนะครับเนาะ ปูจะปูกระเบื้องบ่ปู
เออเพราะว่า
กุดไหมปูจะย้ายไปอยู่กุดไหม
น่าไปอยู่กุนไหมเพราะว่า
ครับ
FC ก็ ซอยปูมาอยู่
ครับปู
ก็ มันบ่ได้เต็มมันอั้น
แมนครับปู
นั่นล่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าใจปูเขียนลงให้
มันอั้นบัดนี้
เพื่อ FC เพื่ออยากจะทำบุญน้ำปูพี่น้องปูจะย้ายไปกุดไหม
เออ
ขาดปูกระเบื้องปูว่ากุดนี่เป็นหยังกับปู
ฮะ
บ่ค่อยสบาย
บ่ค่อยสบายเพราะว่า มันก็เจ็บๆออดๆแอดๆอยู่กุฏิหลังนี้มันบ่ถูกโศลกเพราะว่าทาง
ครับปู ครับ
เข้านั่นมันเพิ่นมาทวงแล้วพระผู้เขาเจ้าเรียนมาทางนี้เขาเจ้ามาทวงว่า
ครับปู
ทางเข้ากุฏิเจ้าอาวาสเนี่ยมันบ่ถูกโศลกให้ย้ายซะบ่เกิน 2-3 ปีนี่สิมีอันเป็นไปบ่ซั่นก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆบัดนี้ก็เลยสิย้ายไปอยู่กุฏิทางพุ่นเพิ่นเป็นผู้
ครับ ครับ กุดใน
หาสถานที่ให้นั่นล่ะผู้เพิ่นเรียนมานั่นล่ะอาจารย์เพิ่น
ครับ เหลือปูกระเบื้องเนาะปูเนาะ
เพิ่นทวงเพิ่นก็ไปอยู่พุ่น
เพื่อ FC เพื่อ FC จะซอยปูกระเบื้องพี่น้องนี่งวดที่ผ่านมาเห็นบ่
ผู้
ปูมาโค้งสุดท้ายปูก็ย้ำเน้นให้คักพี่น้อง35นะครับปูว่า3นะครับตัดให้เลยเหลือ3หาว3หาไปคู่เดียว
มันเด่นตัวเดียวน่ะ
เด่นตัวเดียวปูว่า นี่ท่านผู้ชม วิ่งบนวิ่ง 3 เลย
วิ่งขีดให้สามเนี่ยมันบ่
มาโค้งสุดท้ายปูตัด2ออกที่พี่น้องเหลือ 3ตัวเดียว
สองตัดออก มันบ่มีในขันน้ำมนต์ได้สอง
ครับปู
มันมีสามได้ในขันน้ำมนต์
ครับผม
สามหาเมืองเกิ่งอยู่
แมนปู โอ
เนื้อขันน้ำมนต์
้ ครับ35นี่นะท่านผู้ชม ครับผม
มันโล่งอันนี้ว่างหันนะ
ครับปู
ที่เฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ
อันนี้เอาไปใส่กัน
ครับสูตรร้อยมาลัยบอกปู
6 6บ่แม่น 6 มันออก 530 แม่นบ่งวดก่อนนั่น
ครับ
บาดนี้ก็ 8 บวก 3 1 2 3 4 ติดบน
ครับปู
ในขันน้ำมนต์มันบ่มี 2
แม่นปู
บาดนี้ ในขันน้ำมนต์บ่มี 2 เลขมันก็เลย บาดนี้เอา 9 ไปบวก 3 มันก็ได้ 2 กับ 3 มันก็เลยเลขก็เลย
เด่น
เด่น 3 นั่นเห็นบ่น่ะ 2 มันบ่มีในขันน้ำมนต์
ครับ
บาดนี้ก็
453 บ่ปู
453
ครับ
8 บวก 5 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 เป็น 6 มาบน
ครับปู
บาดนี้ 9 บวก 5 ก็ได้ 4 กับ 5
ครับ
ก็เลขเด่น 4 กับ
เด่น 4 กับ 5 โอ้
ชน 4 กับ 5
ชนที่ 4 กับ 5 เอาปูเอาแผ่นไม้เขียนให้นะปู
ตัวที่มาใส่มัน
ปูเอาแผ่นไม้เขียนให้นะครับผม เอาแผ่นไม้ แผ่นไม้ปู ตัวสิมาใส่
กำลังวันก็เว้าอยู่ว่าหั่น กำลังวัน
ครับ
จันทร์มี 15 เห็นบ่ไป
ครับ
ออก 53 กับ 11
ครับปู
กำลังวันมันสิไป
กำลังวัน
งวดนี้วันพุธ วันจันทร์ กำลังวันมี 7 เด้บัดนี้
7 กับ 1 บ่ปู
12 12 คูณหลักหน่วย 12 3 เป็น 36 เลขเดี๋ยวนี้มัน 6 กับ 7 เนี่ยมันสิเป็นตัวซิ่งกันอยู่ 6 กับ 7 เพราะว่าเลขมันเด่น 4 กับ 5
เด่น 4 กับ 5
เออ ไปตัวหนึ่งบน ครับ 4 กับ 5 ไปตัวหนึ่ง บาดนี้
ปูเอาแผ่นไม้นะครับ เขียนให้ผมแผ่นไม้นะ จับคู่ อันไหนปูเนี่ย
ตามที่เฮ็ดได้เบิ่งอันน่ะ 530 62 มันบ่ 62
ครับ
8 6 3 8
สูตรมาลัย
4 9 1 3 0 นั่นเห็นบ่
ครับ
เลขมันเด่น 3 บน มันบ่สิบ่ไปล่าง ขึ้นว่า 3 เนี่ยกันไป คือย่านมันไปบนหลายกว่า มันก็มา 3 นั่นแหละ
ครับปู
บัดนี้กัน
453
453
11 ครับปู
ได้ 2 ได้ 4 ได้ 8 ได้ 9 ได้ 6 ได้ 2 ได้ 7 ได้ 8 ได้ 9
9 ได้ 7 เด่น 7
ระวัง
โอ้ ก็มาตรงกับรางวัล
เห็นบ่
7 ก็มาตรงกับกำลังวัน
มันลง 3 มันมาใส่กับ มารางวัลถ้าออก 53 กับ 11 มานี่ลง
ครับ
7 บาดนี้
ครับปู
7 นี่มันไปติดไสบาดนี้ ไปติด
4 กับ 5
4 กับ 5
ครับปู
เออ
เอาปูเขียนชุดให้ผมนะครับ
โอ้ กินเลือดมาแต่ไสว่าแดงจึ่งครึ่งนะ สี่นี่มายากอีหลีมาก็ไปอยู่หลักร้อยก็เว้าอยู่ว่าเลขนั่น
ครับ
อยู่รถบ่าวเฒ่าคันมันบ่ออก50มันก็สิเป็น3553 53 ตัวเว้าอยู่
แมนปูหาปูเอาอยู่
บัดนี้ยังหยังบัดนี้55ระวังเด้อ
55
เออ ระวัง55 เพราะว่าเลขมันเด่น 4กับ 5 นั่นล่ะ
กับ 50 นี่ละปู 50กับบ่เนี่ยครับผม
เพราะว่าเลขประจำวันนี่ มันมี4กับ5ติด
เอาครับ บนเนาะปู ครับ วิ่ง4กับ 5ครับผม
4กับ5ไปตัวหนึ่งบน เลขเด่นยังบัดนี้
เด่น
เด่น 5เรามันเลขอยู่รถเบ้าเท่าระวังดีๆคันบ่เป็น55ก็สิเป็น50ต่อเก่า
5ครับปู ครับ ครับผม
ระวัง 55แล้วมันสิเบิ้ลนั่นน่ะ
ครับ
ตัวที่ไปใส่มันสิมีอยู่74
ครับ
75
74 75ครับปู
64
64
65 นี่ล่ะ
65 ครับปู
คันมันเบิ้ลมันก็ได้เบิ้ล
55บ่ปู
ตัวเดียวเนี่ย
ถ้าเบิ้ลคือตัวเดียว
นี่ล่ะมันจะเบิ้ลอยู่รถเบ้าเท่าน่ะมันไปออก353ตัวว่าหั่นมันก็เป็น 3553ก็ถือว่าถูกแต่ว่ามันเปลี่ยนปริศนาบังไว้ซื่อๆ
ท่านผู้ชม ครับปู ครับ ครับผม
มันบ่ออก50มันออก 3553 53ตัว
ครับ ครับ
มานี่คันมันมากันระหว่างตัวนี้ล่ะ
หานะปู
55นี่ล่ะยังบ่ทันได้ออก 55 เนี่ย
ครับผม ชุดล่างได้บ่ปูหรือยัง ล่างได้บ่ปูชุดล่าง
เลขล่างนั่น
ครับ
79ตัวเดียว
79ตัวเดียว
บ่ปล่อยหลายตัวปล่อย 79ตัวเดียว
ครับปู ครับผม
เอา
ล่างชุดเดียว
มันไม่ชุดเดียวให้ชุดเดียวในล่าง
ครับ ล่าง79ตัวเดียวพี่น้อง นี่ครับ ปูไห่ตองงวดเลยเด้อนี่ครับ งวดที่ผ่านมา
มันก็
งวดที่ผ่านมา3553พี่น้องชุดบนปูฟันเลย3ตัวเดียว เน้น3ตัวเดียว35นะครับเนาะปูกดไม่เหลือไอ้ปูกระเบื้องบ่ครับ
ปูกระเบื้องห้อง อยู่เฮ็ดพอดีอยู่ซะก่อนปูกระเบื้องห้องนอนห้องเดียวปูกระเบื้องกระเบื้องมีแล้ว
ครับ ปูกระเบื้องท่านผู้ชมเอา
ย่างตั้งแต่ ปูนเท่านั้นล่ะ
ครับเหลือปูน
ปูนกับทรายเท่านั้น
กับทรายเด้อพี่น้องเด้อ
ปูนก็สิบ่หลายถุงดอกก็ได้ประมาณว่า4ถุงก็พอแล้ว
ครับท่านผู้ชม
ปูน4 ถุงก็พอแล้วทรายมันก็มีแล้ว
เอา พี่น้องนี่เนาะครับเนาะ
ยังขาดแต่ปูน
ครับผู้ใดอยากซอยปูได้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้โชค
เฮ็ดพอได้นอนเฮ็ดพอได้อยู่ซะกัน
เพราะว่าปูจะย้ายไปกุดไม้พี่น้องปูว่ากระเบื้องกับปูแล้วเหลือปูนเหลือทรายอยู่นะครับเนาะ ครับนี่ครับผมแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม
ประตูมันจะยังอยู่ประตูห้องน้ำนั่นแหละประตูห้องน้ำก็ประตูห้องนอน
ครับ ครับผม
มันเท่าไหร่ผู้ปูก็บ่ฮู้
นี่งวดที่แล้วนะครับเนาะ ครับแคปไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ต่องวดนี่ครับผม ปู่578วิ่งบน4กับ5เน้น5นะครับเนาะงวดปูเขียนงวดให้นะ16 16/8ปู66ครับอ่ะท่านผู้ชมนะครับเนาะปูกับไข่แน่เพราะว่าปูว่าอยู่กุดนี่ป่วยดูนะครับท่านผู้ชมปูจะย้ายไปอยู่กุดไหมนะครับผมสายบุญเฮ้านะครับได้โชคนำปูนี่ครับแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อครับปูนไส้ปูวานะครับท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอนะครับอันนี้ก็ตัวเลขต่องวดนี่ครับผม 74 75 64 65 ถ้าเบิ้ลคือ 55ได้พี่น้องปูเน้นที่หาก็คือ75 65นะครับชุดบนชุดล่าง 79 เม็ดเดียวนะครับปู 578 ไม่รอช้านะพี่น้องนะครับนะครับหมอต้องรอนานปล่อยเลยอันนี้ตัวไหนปูเลขยังเนี่ยเลขไม่มาด้วยกันบ่ปู
ตรงกันมันออกยาก
ใส่ปู
ว่างหันก็ออก30บอก
ครับผม
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 ตรงกันออกยาก
ครับ ตรงกันไม่ออก
ออก11
อ๋อ
บอกออกทั้งเสียงเสียงเหรอเนี่ย
ไอ้งวดนี่คือตัวนี้มาปูงวดนี่คือตรงกันคือ
เสียงเหรอเนี่ย
หลักหน่วย3
3 4
3 4 5 6 7 8
2 2 5ก็ไปแล้ว 6 1
70ก็ไป
ไปแล้วเขาไปมันจะไปทั้งขางเดียว
97เอาท่านผู้ชม
กำลังวันบ่ไปน้ำกันเด้
ครับปู
ว่างหันกำลังวัน15ก็บ่ไปน้ำกันบัดนี้กำลังวัน17บ่ไปน้ำกันคันไปก็คือ7นั่นล่ะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับล่าง 79 เม็ดเดียวนะครับถ้าบนปูฟันเลย5นะครับ74 75 64 65 55เน้นนี่บ่ปูเน้น75ครับ65บ่ปูเน้นตัวไหน
เลขนะมันเด่นหา
เด่นหา
เออ
เน้นที่ 65 กับ 75ท่านผู้ชมเอา
สี่มันบ่เด่น
ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมกราบขอบคุณขอบคุณปู
เลขสี่นี่มายากอีหลีไปกับไปลักร้อยโลดหน่วย 10บนนี่ไปยากอีหลีไปล่างกับไปยาก
ครับ ครับ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขนเด้อครับผมครับผู้ใดอยากจะซอยปูนะพี่น้องเนาะปูจะย้ายไปอยู่กุดไหมเพราะว่าปูว่าบ่ค่อยสบายช่วงนี้เพิ่นเลยว่าจะย้ายไปอยู่กุดไหมพี่น้องครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ